เพื่อนวันนี้ยายพินจะพามาทำ อาหารโบราณอีกอย่างหนึ่ง สมัยก่อนไปตลาดต้องซื้อกิน แต่ว่าวันนี้ยายพินไปหาซื้อแล้วมันไม่มีเนาะ ได้ของใกล้เคียงมารางวัลข้างเคียง มะกอกน้ำดองอะจ้ะ เขาเอามาแช่อิ่มหรือทรงเครื่องแล้วก็กระท้อนเนาะ แต่วันนี้หาซื้อไม่ได้จ้ะ ยายพินได้มาแต่อันเนี้ย มะม่วงมะดันพุทราองุ่น และนี่พุทราเก็บมาจากนอกทุ่งพุทราโบราณ พุทราโบราณหรืออะไรพุทราป่า อันนี้กุ้งแห้งจ้ะต้องใส่กุ้งแห้งแล้วตอนนี้เพื่อความสะอาด สดใสยายพินก็เลยเอามาไอ้นี่คั่วก่อนให้หอมก่อน กุ้งแห้งตัวน้อยๆเอาไว้โรยจ้ะ โอ้ยกรอบกรอบละพอละมา ขอเวลากุ้งลงก่อนนะ นี่น้ำเปล่านะ น้ำเปล่าใส่น้ำตาลปี๊บถ้าน้ำตาลทรายเวลาเสร็จแล้วมันจะตกทรายมันจะไม่สวยจ้ะต้องใช้น้ำตาลปี๊บอย่างดี ตาลมะพร้าวอย่างดี ไอ้นี่เกลือป่น ธรรมดาต้องใช้พริกป่นด้วยแต่นี่บ้านยายพินมีเด็กไงก็เลยไม่ได้ใส่พริกป่นเนาะเดี๋ยวเผ็ดเด็กกินไม่ได้ เกลือป่นใส่ลงไป ประมาณครึ่งช้อนนะจ๊ะ ใช้น้ำตาลทรายก็ได้นะแต่รสชาติมันจะไม่ค่อยโดนใจเหมือนน้ำตาลปี๊บจ้ะ ใส่นิดหน่อย ตามสูตรต้องมีพริกป่นจ้ะ พริกป่นคั่วพริกขี้หนูคั่ว มันจะได้เผ็ดๆเสร็จแล้วต้องมีพริกเกลือโรยด้วยนะน้ำตาลทรายนิดหน่อย เพื่อความสวยงาม แต่ความจริงน้ำเชื่อมเราก็มีนะเนี่ย อันนี้มัน เป็นน้ำเชื่อมเก่าที่ยายพินเชื่อมเหลือไว้นะใส่ได้ไม่เป็นไรใช้ได้เหมือนกัน บางที่เขาก็ใส่แบะแซลงไปด้วยจ้ะเพื่อความเหนียวสวยงาม เอาก่อนก็ได้ อันนี้คือแบะแซนะใส่ให้มันเหนียวที่สำหรับใส่หมี่กรอบใส่กระยาศาสตร์ใส่อะไรมันไม่มีรสชาติหรอกเพิ่มความสวยใสเหนียวหนืดหนึบหนับ ที่น้ำผึ้งมันแพงเพราะอะไร เวลาเราไปซื้อน้ำผึ้งที่เขาขายเป็นขวดขวดแต่เขาจะบอกว่าป้าน้ำผึ้งช่วงนี้แพง น้ำผึ้งแพงเพราะแบะแซราคามันแพงเดี๋ยวก็ไปทำน้ำผึ้งปลอมมาจ้ะเนี่ย ไปเคี่ยวกับน้ำหวานแล้วก็ใส่แบะแซลงไป เพื่อความเหนียวหนืดเห็นไหม ไปนิดหน่อย ผึ้งแพงเพราะแดะแซแพง แค่นี้พอ เดี๋ยวกินเที่ยวหลังมั้ง เอาก่อน อันนี้พริกกับเกลือนะพริกกับเกลือ ใส่น้ำตาลทรายผสมหน่อยเอาไว้โรยเวลากินปกติเขาต้องใส่ไปในนี้เลยแต่นี้พอดีบ้านยายพินมีเด็กนะกินพริกไม่ได้ ได้แล้วพริกกับเกลือไว้โรย นี่ไว้โรยทีหลัง ยังใส่อยู่น้ำตาลยังใส่ แต่น้ำตาลนิดหน่อยน้ำตาลไหนน้ำตาลไหนงงเอาน้ำตาลนี้ดีกว่า เพื่อความหนืดสวยงาม อะไรใส่หน่อย จากนี้ได้ที่แล้วนะ ร้อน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  พินว่ามันจะแช่ไม่ถึงที่นะเนี่ย ใส่แบะแซแล้วเขาจะเป็นเงาสวยแล้วผ้ารองก็จับเดี๋ยวทำหกแล้วเสียของ นี่ผมจับอยู่ จับเพื่อนๆ ถ้าใช้มะกอกเชื่อมอาจจะอร่อยมะกอกน้ำมาทุบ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 หรือกระท้อนนะจ๊ะแต่อันนี้มันไม่มีขายจ้ะกระท้อนกับมะกอกอะ เสร็จแล้วเนี่ย กุ้งที่เราโรยไว้อะจ้ะไอ้ที่เราคั่วไว้อะ เราโรยนิดหน่อย ทีนี้เวลาเสิร์ฟทีนี้ขยักไว้เวลาเสิร์ฟจ้ะ น่ากินมากได้นี้เคี่ยวน้ำเชื่อมที่เหลือ เคี่ยวอีกหน่อยนึง เดี๋ยวพี่นับไปวางก่อน น้ำลายจะไหลหอมกุ๊บเลยเดี๋ยวเวลาชิมดิ เวลาชิมจะพินจะตักให้ดูเวลาชิมนะจ๊ะ เคี่ยวน้ำตาลให้งวดอีกหน่อยนะ เวลากินก็เลือกเลยจะวันไหนเนี่ยอยู่น้ำตาลใสๆเนี่ย จะเอาพุทราจะเอาองุ่นจะเอามะดัน เพื่อนๆมะดันทำดามต้องแกะเม็ดก่อนนี่ยายพินไม่มีเวลาจ้ะ เราเลือกอะไรแล้วเราก็ ดูน้ำเชื่อม จานนี้ใส่ไม่มีเจ้าของนี่จ้ะเวลากิน ชอบเยอะใส่เยอะชอบน้อยใส่น้อยแล้วก็ ขอชิมก่อนนะคนทำ ขอองุ่น จิ้มไม่ติดเอาพุทราก็ได้ พุทราลูกใหญ่อ้าปากอายเขา อือบึ้ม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  ให้จ้ะ อันนี้ล้างสะอาดแล้วเนี่ย เสร็จแล้วพุทราพื้นเมือง เชื่อม เปรี้ยวขึ้นใจ อันนี้เราก็ตั้งต่ออีกแป๊บนึงให้แค่พอสุกๆเดี๋ยวดูนะถ้าดิบๆก็อร่อยนะ สั่งฟู้ดแพนด้าก็ไม่ได้กินนะเพราะเราไม่ส่งจ้ะ อ๋อ